ช่องนิยายเสียงจีนโบราณอย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามในการแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้รับการแจ้งเตือนในครั้งถัดไปด้วยนะคะ
ตอนที่9เขาในความทรงจำ ถ้อยคำนี้ของซึ่งหลางเชิงทำเอาหนังหน้าข้ากระตุกยิกยิกความคิดคำหนึ่งมากมายถามเข้ามาในใจเนี่ยหรานอึ้งไปครู่หนึ่งก่อนจะคลายมือจากข้าส่วนซึ่งหลางเชิงก็คว้ามือข้าข้างที่เขาเพิ่งปล่อยเลิกคิ้วกล่าวว่าหากใต้เท้าเนี่ยไม่มีเรื่องอะไรแล้ว เขายังไม่ทันพูดจบเนี่ยหรานก็เอ่ยตัดบทขึ้นมาเสียก่อนแล้วเจ้าเล่าจริงใจต่อนางหรือเพียงหลอกใช้นาง คำถามนี้ทำให้ข้าอึ้งงัน ซึ่งหลางเชิงมองข้าด้วยสายตาลึกซึ้งครู่หนึ่งแล้วจึงหันกลับไปมองเนี่ยหรานอีกครั้งขณะที่ข้ากำลังคิดว่าเขาจะกล่าววาจาหวานเลี่ยนออกมาเขากลับเอ่ยว่าแน่นอนว่าต้องหลอกใช้ ข้าหรี่ตามองเขาเขามองเนี่ยหรานด้วยสายตาที่นิ่งเฉยยิ่งนักมีสิ่งใดไม่เหมาะรี เนี่ยหรานยกยิ้มมุมปากจ้องข้าเขม็งทั้งที่เจ้ารู้ว่าเขาหลอกใช้แต่ก็ยังยินยอมพร้อมใจเช่นนั้นหรือ ข้าไม่รู้ว่าราชบุตรเขยกำลังเล่นละครฉากไหนทั้งคิดไม่ออกว่าควรจะเล่นตามน้ำไปดีหรือไม่แต่ครั้นเห็นรอยยิ้มที่แฝงแววเหยียดหามของเนี่ยหรานข้าจึงเงียบไม่ตอบคำซึ่งหลางเชิงยกยิ้มมุมปากก่อนจะดึงมือข้าเดินอ้อมเนี่ยหรานไปขึ้นรถม้าเมื่อปลดม่านรถลงก็สั่งให้สารทีขับกลับไปที่จวนเนื่องจากเป็นรถม้าเช่าภายในจึงไม่กว้างขวางเช่นรถม้าของจวนองค์หญิงข้ากับซึ่งหลางเชิงนั่งไหล่เบียดกันแน่นจะหลบเลี่ยงไปทางใดก็ไม่ได้ทั้งไม่รู้ว่าควรพูดอะไรในรถม้าจึงมีแต่ความเงียบงันในสมองข้าคิดฟุ้งซ่านไปหมดประเดี๋ยวก็คิดว่า เหตุใดซึ่งหลางเชิงจึงมาปรากฏตัวที่นี่ประเดี๋ยวก็คิดว่าไข้ของเขาลดลงแล้วหรือยังได้ดื่มยาหรือไม่ประเดี๋ยวก็คิดว่าเขาพูดเช่นนั้นกับเนี่ยหรานเพราะจงใจยั่วโมโหอีกฝ่ายหรือคิดอยู่เป็นนานก็ไม่กล้าเอ่ยถามว่าไปแล้วก็แปลกแต่ไหนแต่ไรข้ามคากจะตรงไปตรงมากับซึ่งหลางเชิงเสมอมีข้อสงสัยใดก็ขอคำตอบตามตรงแคลงใจที่ใดก็ถามตรงนั้นขอเพียงเขาพูดความจริงไม่หลอกลวงเท่านั้นแต่คราวนี้ข้าโมพะวงอะไรอยู่ พักใหญ่ซึ่งหลางเชิงพลันถามขึ้นว่าเจ้าคิดถึงเขาอยู่หรือข้าตะลึงหันไปจ้องเขาซึ่งหลางเชิงนิ่งไปครู่หนึ่งก็เอ่ยขึ้นอีกครั้งเจ้ากำลังคิดถึงความหมายในคำพูดของเนี่ยหราน เนี่ยหรานใช่ความหมายในคำพูดของเนี่ยหรานคืออะไรตามหลักแล้วเขารู้ว่าข้าใช้ชีวิตอยู่กับเขามาปีกว่าแล้วช่วงเวลานี้ข้าจะกลายมาเป็นตัวแทนขององค์หญิงได้อย่างไรเขาพูดเรื่องเสี่ยงอันตรายถึงชีวิตหลายครั้งเหตุใดเขาจึงพูดเช่นนั้น ซึ่งหลางเชิงเห็นข้าไม่ตอบจึงถามอีกตอนที่ข้าพูดว่าหลอกใช้เจ้าเขาไม่อาจซ่อนโทสะไว้ได้เอาแต่ถามความคิดของเจ้าเจ้ากำลังคิดใช่หรือไม่ว่าเขายังคงเป็นห่วงเจ้า เอาอะไรมาพูดอีกล่ะนี่ข้าส่ายหน้าโดยไม่รู้ตัวจะอย่างไรเขาก็รู้สึกผิดต่อข้าเป็นห่วงนิดๆหน่อยๆก็พอจะเข้าใจได้แต่เจ้านั่นแหละยายจึงพูดอะไรเหมือนเด็กเช่นนั้นราวกับจงใจโอ้อวดให้คนอื่นเห็นเป็นเรื่องขัน ซึ่งหลางเชิงเหลือบมองข้าข้าเพียงคิดอย่างเชิงเขาดูเท่านั้นหากเขาจริงใจต่อเจ้าย่อมไม่รามือง่ายๆข้ากล่าวอย่างระอาใจหากเขาไม่ยอมรามือเจ้าจะทำเช่นไร ซึ่งหลางเชิงเงียบไปครู่หนึ่งก่อนเอ่ยว่าเช่นนั้นก็ต้องดูว่าองค์หญิงคิดเช่นไร ข้าเอนกายพิงพนักด้านหลังปิดปากเงียบต่อไปซึ่งหลางเชิงถามหากในใจเขายังมีองค์หญิงองค์หญิงจะทำเช่นไร ข้าปลายตามองเขารู้สึกว่าถ้อยคำนี้ของซึ่งหลางเซิงแฝงความไม่เชื่อใจเอาไว้ที่แท้คนที่เขาต้องการอย่างเชิงมิใช่เนี่ยหรานแต่เป็นกงจู่ข้าจึงกล่าวว่าก็ไม่ทำเช่นไรนอกจากดีใจจนน้ำตาไหลพรากหวนกลับไปคืนดีกับเขาน่ะสิ ซึ่งหลางเซิงบีบมือข้าแน่นเจ้าว่าอะไรนะ กลับไปคืนดีกับเขา ชั่วขณะถัดมา มืออีกข้างของซึ่งหลางเชิงก็บีบปลายคางข้าอย่างแรงบีบจนข้าเจ็บเขาเอ่ยเสียงหนักเจ้าลองพูดอีกครั้งสิ ข้ารู้ว่าตนเองสู้แรงเขาไม่ได้ทั้งครานจะดิ้นรนจึงจ้องตาเขาเขม็งตอบว่าเจ้าลองเพิ่มแรงอีกนิดบีบคางช้าให้แหลกไปเลยก็ได้เป็นกงจู่จะได้ไม่ต้องพูดอะไรสาสมใจเจ้าพอดี ซึ่งหลางเชิงตกใจเพิ่งตระหนักได้ว่าอารมณ์ของตนรุนแรงเกินไปจึงรีบปล่อยมือก่อนจะลูบคางข้าเบาๆอย่างทำอะไรไม่ถูกหัวคิ้วของเขาขมวดมุ่นไม่กล้าเอ่ยอะไรอีกข้าเห็นเขาเป็นเช่นนี้จึงหลุดหัวเราะเอาละไม่แกล้งเจ้าแล้วก็ได้ ซึ่งหลางเชิงส่งสายตาเป็นเชิงถามข้าเม้มปากยิ้มเจ้าทำให้ข้ากลายเป็นหญิงโง่งมคลั่งรักต่อหน้าเนี่ยหรานจะอย่างไรข้าก็ต้องเอาคืนบ้างสิซึ่งหลางเชิงเลิกคิ้วน้อยๆเช่นนั้นก็แสดงว่าเจ้าโกรธที่ข้าอย่างเชิงเนี่ยหราน บอกตามตรงข้าว่าเจ้าคงทำให้เนี่ยหรานโกรธไม่ได้หรอกระหว่างเขากับข้าไม่ได้เป็นเช่นที่เจ้าคิดข้ามิได้ชอบเขาเลยแม้แต่น้อยเขาเองก็ไม่ได้คิดอะไรกับข้าก่อนหน้านี้คนที่ข้าคิดถึงคือชวีฟังเข้าใจหรือไม่ พวกเขามิใช่คนคนเดียวกัน ข้าแบมือเดิมข้าก็ไม่อยากพูดถึงแต่เจ้าสงสัยไม่เลิกเช่นนี้ทำให้ข้ากลุ้มจริงๆก็ได้เรื่องของข้ากับสวีฟังเป็นเช่นนี้นอกหน้าต่างกลุ่มเมฆก่อตัวหนาแน่นมองไม่เห็นแสงดาวและแสงเดือนภายในรถม้ามืดสนิทจนมองไม่เห็นนิ้วทั้งห้าของตนเอง ดังนั้นต่อให้เล่าถึงตอนที่เสียใจซึ่งหลางเชิงก็มองไม่เห็นม่านน้ำที่กบตาข้าบางทีข้าเลือกที่จะพูดให้ง่ายกว่านี้หรือไม่พูดเลยก็ได้แต่พอเริ่มแล้วก็เหมือนกระตุกต่อมเสียงยิ่งเล่าก็ยิ่งติดลมยิ่งพูดก็ยิ่งหยุดไม่ได้ เรื่องราวช่วงนั้นมีทั้งช่วงเวลาที่งดงามมีความสุขความเจ็บปวดและความเศร้านับตั้งแต่ที่สวีฟังหายตัวไปก็เหลือเพียงตัวข้าคนเดียวในป่าคืนนั้นเนี่ยหรานบอกว่าชีวิตนี้เขาไม่มีวันได้ความทรงจำช่วงนั้นกลับคืนมาอีกแล้วนั่นคือการบอกเป็นในไม่ให้ข้าเอ่ยเรื่องนี้อีกต่อไปอันที่จริงต่อให้เขาไม่ฟื้นคืนความทรงจำก็ไม่เป็นไรข้าเพียงต้องการให้เขารับฟังเรื่องราวของสวีฟังให้เขาจดจำชวีฟังได้อย่าให้สวีฟังต้องหายไปจากโลกนี้ในเวลาเพียงชั่วพริบตาเสียดายที่แม้แต่โอกาสนี้เขาก็ไม่ยินยอมมอบให้ข้า ข้าเคยระบายกับเว่ยชิงเหิงทว่าตอนนั้นเขากลับตอบมาว่ายามนี้ทุกความรู้สึกของเจ้าล้วนมาจากความทรงจำตลอด1 ปีนั้นแต่ว่าองุ่นหญิงเจ้ายังมีอดีตที่ผ่านไป19 ปีเจ้าเคยชั่งน้ำหนักดูหรือไม่ว่าสิ่งใดสำคัญกว่ากันข้าไม่ชอบใจที่เขาพูดเช่นนี้หากใช้เวลามาประเมินความรู้สึกใช้ชีวิต19 ปีของข้ามาบอกข้าว่าสวีฟังเป็นเพียงคนที่ผ่านเข้ามาคนหนึ่งหากแม้แต่ ข้าก็ยังเริ่มลืมเลือนความทรงจำช่วงนั้นแล้วยังจะมีใครพิสูจน์ได้อีกว่าสวีฟังเคยมีตัวตนอยู่บนโลกนี้มาก่อนด้วยความขุ่นเคืองข้าจึงเล่าเรื่องเหล่านี้ให้ซึ่งหลางอเชิงฟังด้วยแม้ว่าตัวเขาเองก็เป็นปริศนาข้อหนึ่งที่ไขไม่ออกแต่อย่างน้อยช่วงเวลาที่มีเขาอยู่ด้วยข้าก็มักรู้สึกสงบใจอย่างน่าประหลาดทว่าซ่งหลางเชิงมิใช่ผู้ฟังที่ดีเท่าไรนักเขามักจะเอ่ยขัดจังหวะยามที่ข้ากำลังเล่าได้อารมณ์เสมออย่างเช่นแบบนี้ เขาเรียกว่าแซงปล่อยเพื่อจับเขาไม่เคยทำเกินเลยกับเจ้าจริงหรือเขาทิ้งเจ้าไว้ในเรือนแรมคนเดียวได้อย่างไรควรจะพาเจ้าหนีไปด้วยกันสิยังจะกลับไปทำไมอีก พอถึงตอนหลังซึ่งหลางเชิงก็ทำท่าราวกับอยากจะคว้ากระบี่กลับไปฆ่าเนี่ยหรานเสียเดี๋ยวนั้นอารมณ์เศร้าโศกความคิดถึงอะไรนั่นล้วนถูกเขาป่วนจนไม่มีเหลือข้าได้แต่เอ่ยย้ำเตือนหากเขาพาข้าหนีไปด้วยกันจริงๆตอนนี้ข้าก็คงไม่ได้มานั่งอยู่ข้างเจ้าแล้ว มือที่กำลังจะเลิกม่านรถของซึ่งหลางเชิงชะชะก้างค้างล้างอากาศก่อนที่เขาจะยอมกลับมานั่งอย่างสงบอีกครั้งทั้งยังกุมมือข้าไว้แน่นไม่ยอมปล่อยผ่านไปครูใหญ่จึงเอ่ยว่าขอโทษนะ ข้ามองเขาด้วยความประหลาดใจมิใช่ความผิดของเจ้าเสียหน่อยมาขอโทษข้าทำไมกัน ซึ่งหลางเชิงก้มหน้าลงเอ่ยเสียงอู้อี้หากมิใช่เพราะข้าองค์หญิงก็ไม่สูญเสียความทรงจำไม่หายตัวไปทั้งยิ่งไม่ต้องพบเจอเรื่องพวกนี้ แม้จะเดาได้แต่แรกแล้วทว่าพอได้ยินเขายอมรับกับปากตนเองข้าก็อดถอนหายใจไม่ได้ได้ยินเสียงเครือเอกขอโทษหัวใจข้าก็คล้ายมีเปลวไฟอบอุ่นก่อตัวขึ้นมาความเสียใจเริ่มจางหายไปช้า ฮ่าฮ่า นี่เจ้าจะบอกว่าที่ข้าเป็นเช่นทุกวันนี้เพราะเจ้าตั้งใจทำร้ายข้าอย่างนั้นหรือไม่ใช่แน่นอน ถ้าเช่นนั้นก็แสดงว่าไม่ได้ตั้งใจ ข้ายื่น5 นิ้วออกมาแม้ว่าท่ามกลางความมืดเช่นนี้เขาอาจมองไม่เห็นก็ตามเหลืออีกเพียง5 เดือนข้าก็จะฟื้นคืนความทรงจำทั้งหมดกลับมาแล้ว ซึ่งหลางเชิงเงียบงัน เดิมข้อสันนิษฐานของข้าคือเจ้าต้องการฉวยโอกาสนี้ทำอะไรบางอย่างแต่ต่อมาก็คิดว่าไม่น่าจะใช่ว่ากันอย่างจริงจังข้าอาจฟื้นคืนความทรงจำช่วงที่เจ้าไม่ต้องการให้ข้ารู้ได้ทุกเมื่อถ้าเช่นนั้นต่อให้เจ้าบอกข้าแล้วจะเป็นอะไรไปเล่า ซึ่งหลางเชิงยังคงเงียบเช่นเดิมเงียบจนข้าเกือบจะหลุดปากกระตุ้นเขาอีกครั้งแต่เขากลับเอ่ยขึ้นมาเสียก่อนว่าบางทีอาจเป็นเพราะข้าไม่รู้ว่าควรจะเริ่มพูดจากที่ใด เสียงของเขาที่ดังขึ้นในความมืดฟังดูทุ้มต่ำเล็กน้อยข้าคาดเดาความคิดขององค์หญิงในเวลานั้นไม่ออกไม่อยากเชื่อว่าในสถานการณ์เช่นนั้นองค์หญิงจะตัดสินใจอย่างนั้นแต่ไม่ว่าอย่างไรข้าก็ทำร้ายองค์หญิงข้ากลัวว่าเมื่อบอกความจริงกับองค์หญิงไปแล้วองค์หญิงจะโกรธเกลียดข้าไปจากข้าหากไม่ช้าก็เร็ววันนั้นต้องมาถึงมิสู้ถ่วงเวลาให้มาถึงช้าสักหน่อย ไม่มีทาง ข้าเอามืออีกข้างวางลงบนหลังมือเขามองเขาด้วยสีหน้าจริงจังข้าไม่มีทางโกรธเกลียดเจ้าต่อให้ตอนนั้นเนี่ยหรานทำกับข้าเช่นนั้นข้าก็ยังไม่เคยโกรธเกลียดเขาซึ่งหลางเชิงเจ้าอย่าเห็นข้าเป็นคนใจแคบเกินไปนัก นั่นไม่เหมือนกันองค์หญิงอย่างน้อยสวีฟังก็ไม่เคยทรยศเจ้า บรรยากาศเงียบสงัดไม่รู้ว่าดวงจันทร์โผล่ออกมาจากหมู่เมฆตั้งแต่เมื่อไรทอแสงลอดหน้าต่างรถเข้ามาซึ่งหลางเชิงอาจสัมผัสได้ว่าข้าจ้องมองเขาอยู่ในตาดำขลับเป็นประกาย จึงหันมามองข้าก่อนจะหลุบเปลือกตาลงแล้วเบือนหน้าไปข้ารู้ว่าไม่ว่าอย่างไรก็คงหลอกล่อให้เขาพูดไม่ได้ จึงได้แต่ยอมแพ้เห็นเจ้าตอบอย่างตรงไปตรงมาหรอกนะก็ได้ไม่บังคับเจ้าแล้วจะอย่างไรเจ้าก็ไม่ยอมพูดออกมา ในที่สุดองค์หญิงก็เข้าใจเสียที ข้าสำลักคำพูดของเขาจนเอ่ยต่อไม่ได้คิดไปคิดมาก็รู้สึกว่าไม่ควรยอมง่ายนักแต่ข้าเล่าเรื่องของข้ากับสวีฟังให้เจ้าฟังหมดแล้ว ตอนนี้ข้าไม่มีความลับอะไรกับเจ้าอีกทว่าสำหรับข้าตัวเจ้ามีแต่ปริศนาเต็มไปหมดเช่นนี้ไม่ยุติธรรม ดังนั้นเจ้าก็ต้องเล่าเรื่องของเจ้าให้ข้าฟังบ้าง ซึ่งหลางเชิงผินหน้ากลับมามองข้าอีกครั้งคราวนี้เขากลับรู้สึกขบขัน องค์หญิงเชิญถามได้ตามสบายข้าจะตอบอย่างจริงใจและตรงไปตรงมาแน่นอน นี่เป็นโอกาสดีในการหลอกถามในเมื่อจะถามก็ควรถามเรื่องที่ต่อให้ความทรงจำหวนคืนมาข้าก็ไม่มีทางรู้เช่นนี้จึงจะเรียกว่าคุ้มค่าข้าคิดอยู่ครู่หนึ่งจึงถามว่าข้าอยากรู้เรื่องของพัดเล่มนั้น พัด ใช่แล้วพัดเล่มที่ถูกข้าฉีกขาดแล้วเจ้าเอาไปซ่อมใหม่อีกครั้งอย่างไรเล่าที่วาดภาพดอกไม้ใบหญ้าเหมือนว่าคนรักของเจ้าจะเป็นคนมอบให้พัดเล่มที่เจ้าเห็นเป็นของล้ำค่านั่นน่ะ ซึ่งหลางเซิงร้องอ้อทีหนึ่งข้าลอบสังเกตเขาเงียบๆท่าทีของเขามิได้เปลี่ยนแปลงไปเท่าใดนักพัดเล่มนั้นนางไม่ได้เป็นคนมอบให้ข้าแต่ข้ารับปากว่าจะวาดให้นางเสียดายที่ต่อมากลับไม่ได้มอบให้ ข้าพยักหน้าซึ่งหลางเชิงเองก็พยักหน้าตามแค่นี้ แล้วจะแค่ไหนเล่า ไม่สิใครเขาเล่าเรื่องไม่มีหัวไม่มีหางอย่างเจ้ากันเล่าสาเหตุเล่าผลลัพธ์เล่าเกิดอะไรขึ้น นางเป็นใครเจ้าวาดพัดเล่มนั้นตั้งแต่เมื่อใดเหตุใดจึงไม่ได้มอบให้นาง ซึ่งหลางเชิงยกแขนเสื้อขึ้นป้องปากแล้วกระแอมเบาๆทีหนึ่งเรื่องพวกนี้เล่าไปแล้วเรื่องมันยาว ข้าถลึงตาใส่เขายาวก็ต้องเล่าแล้วต้องเล่าให้จบห้ามตัดทอนด้วย ซึ่งหลางเชิงอมยิ้มก็ได้แต่องค์หญิงต้องรับปากก่อนว่าฟังจบแล้วจะไม่ทิ้ง ข้าเอ่ยด้วยสีหน้าคึกคักเป็นกงจู่ใจกว้างนักละ ซึ่งหลางเชิงเอนกายปรับท่านั่งให้สบายก่อนจะเงยหน้ากระพริบตาคล้ายกำลังทบทวนความทรงจำ 6-7 ปีก่อนปีนั้นข้ากำลังเตรียมสอบขุนนางเพราะทางบ้านขัดสนยามว่างจึงไปตั้งแผงวาดภาพบนพัดขายในเมืองบ้านข้ายู่ชานเมืองพอตะวันตกก็เก็บแผงกลับบ้านแล้วจะแวะภูเขาใกล้ๆเพื่อหาฟืนหาบน้ำบังเอิญครั้งนั้นได้ช่วยเด็กหญิงคนหนึ่งที่ติดอยู่บนเขาไว้ได้ ข้าร้องอ้อยาวๆทีหนึ่งแล้วยิ้มยียวนวีรบุรุษช่วยหญิงงามนี่เอง ข้าไม่ใช่วีรบุรุษและนางเองก็มิใช่หญิงงามไม่เพียงไม่สวยซ้ำยังช่างซื้ออีกด้วยพอช่วยมาแล้ว นางก็เอาแต่ร้องห่มร้องไห้คร่ำครวญว่าตนไร้ญาติขาดมิตรเจอโจรป่าหนีตายมาถึงที่นี่ไม่รู้ว่าบ้านของตนเองอยู่ที่ไหนสารพัดจะหาข้ออ้างแต่ข้าคิดว่าอย่างไรเสียนางก็เป็นเพียงเด็กผู้หญิงจะทิ้งนางไว้ก็ทำไม่ลงจึงได้แต่พานางกลับไปบ้านก่อนแล้วค่อยว่ากัน ข้าร้องอ้อยาวๆอีกทีนั่นแสดงว่านางถูกใจเจ้าเข้าให้แล้วเลยจงใจแล้วก็สมใจ ซึ่งหลางเชิงยิ้มน้อยๆไม่ยอมรับและไม่ปฏิเสธก่อนจะเล่าต่อแม่นางน้อยผู้นั้นประหลาดมากจริงๆบอกว่าตนเป็นเด็กสาวบ้านป่านแต่มือทั้งคู่ของนางกลับเนียนนุ่มไม่เหมือนคนที่ทำงานหนักเป็นประจำแต่หากเป็นลูกคุณหนูตระกูลใดจริงๆนางหายตัวมาเช่นนี้ย่อมต้องมีคนออกมาตามหาบ้างวันๆนางเอาแต่สวมผ้าคลุมหน้าบางๆบอกว่าตนหน้าตาอัปลักษณ์จนทนมองไม่ได้เวลาข้าอ่านตำรานางไม่เคยรบกวนเพียงนั่งข้างกายข้าแล้วอ่านตำราของตนเองไปเงียบๆตอนนั้นข้าแปลกใจไม่น้อย นางเป็นแค่เด็กหญิงตัวน้อยอายุราวๆ10 ขวบเท่านั้นแต่กลับอ่านตำราชุนชิวจนจบเวลาพูดคุยกันก็พอจะโต้ตอบได้รู้เรื่องบางครั้งยามที่ข้าเบื่อหน่ายจากการอ่านตำราก็จะชวนนางคุยทัศนคติของนางพิลึกนักแต่ก็น่าสนใจอย่างมากทำให้อดหัวเราะไม่ได้ ข้าชี้นิ้วแม่นางน้อยผู้ลึกลับแล้วภายหลังเล่า ภายหลังซึ่งหลางเชิงหัวเราะภายหลังอยู่มาวันหนึ่งนางก็หายตัวไป นางไปไหน ซึ่งหลางเชิงสายหน้านางทิ้งกระดาษแผ่นหนึ่งเขียนว่าข้าจะกลับมา หลังจากนั้นเล่า หลังจากนั้นข้าก็เตรียมตัวสอบของข้าต่อไป เจ้าคิดถึงนางหรือไม่ ซึ่งหลางเชิงยกมุมปากช่วงแรกก็รู้สึกโล่งใจที่ตัวภาระหายไปแล้วทว่าผ่านไปไม่กี่วันกลับคิดถึงนางขึ้นมาจริงๆกลัวว่านางอยู่คนเดียวแล้วจะเกิดเรื่องช่วงนั้นเวลาที่ข้าไปหาฟืนก็จะต้องเดินวนรอบเขากลัวว่านางจะไม่ระวังตกลงไปในกับดักอะไรทำนองนั้นแต่เรียกฟ้าฟ้าก็ไม่ขานเรียกดินดินก็ไม่ตอบข้าถามด้วยรอยยิ้มถ้าเช่นนั้นพวกเจ้าพบกันอีกครั้งเมื่อไรที่ไหนเล่า นางก็คือคนที่เจ้าวาดพัดให้ แล้วอย่างไรต่อแล้วอย่างไรต่อ ข้าบอกว่าต้องดูว่าจะให้วาดรูปอะไรนางต้องการภาพที่ไม่เหมือนใครข้าหัวเราะแล้วบอกว่าภาพเช่นนั้นคงประเมินค่าไม่ได้ นางหน้าบานเป็นกระดังกุลีกุจอช่วยข้าขายพัดหลังจากนั้นนางก็ตามข้ากลับบ้าน ประเมินค่าไม่ได้ข้าคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วเอ่ยอย่างเลื่อนลอยที่แท้เจ้าก็รับปากนางว่าจะมอบพัดที่วาดภาพที่เป็นของนางเพียงผู้เดียว ก็คือพัดเล่มนั้นน่าหรือ ซึ่งหลางเชิงพยักหน้ารับ หลังจากนั้นเล่า นางได้บอกหรือไม่ว่านางเป็นใคร นางสวมชุดนางกำนันแน่นอนว่าย่อมเป็นนางกำนันในวัง ตอนนั้นอดีตองค์ไท่จือเสด็จมาประทับที่คฤหาสน์อวีหลงนางเป็นนางกำนันที่ติดตามองค์ไท่จือออกมาจากวังคฤหาสน์อวีหลงตั้งอยู่ชานเมืองจึงได้พบกัน ข้ากล่าวอย่างตะลึงระคนแปลกใจที่แท้นางก็เป็นนางกำนันของพี่ชายข้า นี่เองหลังจากนั้นเล่า ภายหลังนางบอกข้าว่านางใกล้จะต้องกลับเข้าวังแล้ว ดังนั้นจู่ๆข้าก็ไม่อยากให้นางจากไป ซึ่งหลางเชิงยิ้มดังนั้นจึงรับปากนางว่าจะตั้งใจสอบแล้วรอให้นางออกจากวังเพื่อสู่ขอนางอย่างสมเกียรติ ข้าเงียบไปครู่หนึ่งความคิดหนึ่งผุดขึ้นมากระทันหันจนรู้สึกตื่นตระหนกนี่คงมิใช่ว่าตอนนี้นางก็ยังรอเจ้าอยู่ในวังแล้วเจ้าเองก็รอจะได้สู่ขอนางผลกลับกลายเป็นว่าเจอมารผจญระหว่างทางซึ่งก็คือข้าบีบให้เจ้าเป็นราชบุตรเขยของข้าเพราะอย่างนี้เจ้าก็เลยเคียดแค้นข้าสินะเจ้าตั้งใจวางยาลืมวิญญาณข้าเพราะหวังจะไปจากข้าแล้วแต่งงานกับนางใช่หรือไม่แต่ภายหลังกลับพบว่าข้าดีต่อเจ้าไม่น้อยจึงรู้สึกผิดอย่างลึกล้ำทำให้คิดไม่ตกถ้าเช่นนั้นข้ามิเท่ากับเป็นคนเลวร้ายมีโทษมหันต์หรอกหรือ ซึ่งหลางเชิงหรีตามองข้าอย่าได้จินตนาการเพ้อเจ้อเกินไปนักข้าร้องอ้อรับทีหนึ่งพร้อมยิ้มแหยดังนั้นนางอยู่ในคฤหาสน์ลี่หลงเจ้าอยู่ในกระท่อมเล็กๆในหมู่บ้านยามว่างก็ลักลอบพบกัน ซึ่งหลางเชิงไม่ขุ่นเคืองกับถ้อยคำที่ข้าใช้เขาเพียงยิ้มบางๆนางยังรู้จักไปหาต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งให้ข้าไปรอนางใต้ต้นไม้ช่วงยามแม่ทุกวันช่วงนั้นข้าถึงกับเริ่มเป็นกังวลแล้วว่าตนจะสอบติดหรือไม่เพราะใจลอยเตลิดไปไกลไม่มีสมาธิเอาเสียเลย ข้ายิ้มแล้วเหตุใดพวกเจ้าถึงไม่ได้อยู่ด้วยกันเล่าสีหน้าซ่งหลางเซิงเลื่อนลอยเขาหลุบตาลงวันที่ข้าจะนำพัดที่ว่าเสร็จแล้วไปมอบให้นางที่บ้านเกิดเรื่องขึ้นเสียก่อนไม่ทันรอให้ข้าได้บอกนางพ่อของข้าก็รีบร้อนพาข้ากับแม่ไปจากเมืองหลวง ข้าถามอย่างสงสัยหมายความว่าอย่างไรพ่อเจ้าไปมีความแค้นกับคนอื่นซึ่งหลางเชิงยกมุมปากขึ้นน้อยๆอย่างที่ยากจะจับพื้นอารมณ์ได้น่าจะมารี ใช่กระมัง ยิ้มมุมปากนี้ของเขาดูแข็งที่ไม่เป็นธรรมชาติอย่างยิ่งข้ารู้ว่าเขาไม่อยากกล่าวถึงจึงพูดว่าดังนั้นเจ้าก็เลยทิ้งนางกำนันน้อยเอาไว้แล้วจากไปเพียงลำพัง ซึ่งหลางเชิงเอ่ยเยาะตนเองหากทิ้งนางแล้วจากไปเพียงลำพังก็คงดีโทษก็แต่ยามนั้นอายุน้อยความคิดตื้นเขินพอออกจากเมืองไปไม่นานกลับนึกย้อนเสียใจทั้งกลัวว่านางจะรอโง่ๆอยู่ที่จุดนัดหมายแล้วก็กลัวว่าจากไปครั้งนี้อาจไม่ได้พบกันอีกตลอดชีวิต เจ้าก็เลยย้อนกลับไปหานาง ข้าไม่แน่ใจว่านางจะยินดีจากไปพร้อมกับข้าหรือไม่ต่อให้ไม่ยินดีข้าก็อยากจะเปิดผ้าคลุมหน้าของนางให้ได้วันหน้าหากได้พบกันอีกครั้งในเมืองหลวงจะได้จำกันได้ ข้ากล่าวอย่างแปลกใจเหตุใดนางจึงไม่เคยเปิดเผยใบหน้ากับเจ้าเล่า นางมักจะบอกว่าตนหน้าตาอัปลักษณ์ไม่อยากให้ข้าเห็นซึ่งหลางเชิงคิดตามคำพูดตนเองแล้วก็หัวเราะ เสียงหัวเราะนั้นเปี่ยมไปด้วยความคิดถึงแต่ตามความเห็นข้าผิวของนางที่เผยให้เห็นภายนอกออกจะบวมแดงน้อยๆคล้ายไปโดนอะไรเข้าสตรีมักรักสวยรักงามการที่นางไม่อยากเปิดเผยใบหน้าให้ข้าเห็นก็เป็นเรื่องธรรมดา ข้าพยักหน้ารับตอนหลังเล่าพวกเจ้าได้พบกันหรือไม่ ในเมื่อนางเป็นนางกำนันของอดีตองค์ไท่จือองค์ไท่จือเสด็จกลับวังนางก็ต้องตามกลับไปด้วยตอนที่ข้าย้อนกลับไปก็เลยเวลานัดหมายแล้วแต่นางยังคงรอข้าอยู่ใต้ต้นไม้ชั่วขณะที่นางหันมาข้าจึงได้เห็นใบหน้าของนางโดยบังเอิญ ข้าถามออกไปโดยไม่รู้ตัวนางสวยหรือไม่ สวยอันที่จริงไม่ว่านางจะมีรูปโฉมเช่นไรในสายตาข้านางก็สวยเสมอตอนนั้นไม่รู้ว่าข้าเป็นอะไรอาจเพราะกังวลและหวาดกลัวมาตลอดทางพอเจอนางก็พุ่งเข้าไปกอดนางทันทีถามนางว่ายินดีจะพเนจรไปสุดล่าฟ้าเขียวกับข้าหรือไม่ ได้ยินเขาพูดเช่นนี้ไม่รู้ว่าเหตุใดหัวใจถึงได้เจ็บแปลบแล้วนางตกลงหรือไม่ นางบอกว่ายินดีแต่จำต้องกลับไปเก็บสัมภาระเสียก่อนเรานัดพบกันอีกครั้งยามระกาทีทุกขณะที่รอคอยล้วนเต็มไปด้วยความทรมานยังดีที่นางมาตามนัดหมายภายหลังก็ตามข้าไปจากเมืองหลวง ข้ากล่าวอย่างคาดไม่ถึงแล้วพวกเจ้าไม่ควรได้อยู่ด้วยกันหรอกหรือตอนนี้นางอยู่ที่ใดเล่า น้ำเสียงของซึ่งหลางเชิงสั่นไหวน้อยๆไม่มีภายหลังอีกแล้วภายหลังนางตาย อยู่ดีๆทำไมนางถึงตายได้ข้าคว้าแขนเสื้อเขาเจ้าเล่าให้ละเอียดหน่อยสิซึ่งหลางเซิงเงียบไปนานมากนานจนได้ยินเพียงเสียงกุบกับของเกือกม้าดังกระทบพื้นอยู่นอกรถยามราตรีผ่านไปครูใหญ่เขาจึงได้เอ่ยขึ้น ระหว่างทางเจอยอดฝีมือซุ่มโจมตีสองหมัดมิอาจสู้สี่มือของศัตรูได้ข้าไม่ได้คุ้มครองนางให้ดี เป็นใครๆกันที่ทำร้ายพวกเจ้า ซึ่งหลางเซิงหันขวับกลับมาใช้สายตาประหลาดจ้องข้าแวบหนึ่งสีหน้านั้นทำให้หัวใจข้าหนาวสถานอย่างน่าประหลาดแต่กลับไม่เข้าใจว่าหมายความเช่นไรจึงเอ่ยถามตะกุกตะกักคนพวกนั้นคือศัตรูที่ตามมาสังหารพ่อแม่เจ้าหรือ ซึ่งหลางเชิงชะงักไปครู่ใหญ่ก่อนรับว่า วิชายุทธของเจ้ายอดเยี่ยมถึงเพียงนั้นใหญ่จึงปกป้องนางไม่ได้เล่าทำไม นางถึงตายแต่เจ้ากลับรอดชีวิตซึ่งหลางเชิงเจ้าคงมิได้ทนเห็นคนที่รักตายไปต่อหน้าต่อตาได้หรอกนะ ซึ่งหลางเชิงมีสีหน้ายากบรรยายเค้นคำพูดออกมาอย่างยากลำบากคนที่ซุ่มโจมตีมีมากเกินไปข้าคนเดียวสู้ไม่ได้ตอนนั้นเพื่อปกป้องนางให้ปลอดภัยข้าจึงให้นางขี่ม้าหนีไปก่อน ส่วนข้าก็กระโดดลงจากม้าต่อสู้กับ คนพวกนั้นคาดไม่ถึงว่า ข้ารอให้เขาพูดต่อ นางยังไม่ทันได้หนีไปไกลเท่าไรก็ตกม้าลงมาเสียก่อนศีรษะกระแทกพื้นเสียเลือดมากเกินไปซึ่งหลางเชิงเม้มปากเอ่ยด้วยน้ำเสียงหม่นเศร้าเป็นเพราะข้าคิดไม่รอบคอบเองก่อนหน้านี้เคยสอนนางขี่ม้าจึงวางใจให้นางจากไปเพียงลำพังใครจะคิดว่าเพราะสถานการณ์คับขันเกินไปนางตื่นตระหนกจนควบคุมตนเองไม่ได้เพราะข้าไม่ดีเอง ข้าตบหลังมือของเขาเบาๆไม่รู้ว่าควรเอ่ยปลอบเช่นไรเขาพรูลมหายใจออกมาช้าๆคล้ายพยายามปรับอารมณ์ของตนให้สงบข้าสังหารพวกนักฆ่าจนหมดส่วนตัวเองก็บาดเจ็บสาหัสหลังจากฝังร่างนางแล้วจึงไปตามหาพ่อแม่ แต่คาดไม่ถึงว่าเพื่อรอฆ่าพวกเขาจึงถูกกักตัวไว้ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่มีโรคระบาดตอนนั้นขุนนางไร้หัวคิดกลัวว่าโรคระบาดจะเกินเยียวยาแล้วแพร่เชื้อออกไปจึงสั่งปิดหมู่บ้านกระทั่งข้าตามไปถึงพวกเขาก็ติดโรคระบาดจนไม่มีทางรักษาแล้ว ข้าพลันรู้สึกเสียใจที่ให้ซึ่งหลางเชิงย้อนนึกถึงความทรงจำช่วงเวลานี้ข้าจินตนาการไม่ออกเลยว่าชายหนุ่มผู้มีปณิธานกว้างไกลจิตใจฮึกเหิมที่ต้องมาเห็นพ่อแม่และคนรักของตนล้มหายตายจากไปต่อหน้าต่อตาถูกผลักตกลงไปในห้วงอารมณ์แห่งความพลัดพรากหลังจากค่ำคืนนั้นหัวใจของเขาจะทุกข์ทรมานแสนสาหัสเพียงใดน้ำหยดหนึ่งตกกระทบลงบนหลังมือหัวใจข้าพลันเจ็บปวดรู้สึกราวกับมีเข็มแหลมทิ่มแทงลงบนหัวใจข้าเอ่ยเสียงสะอื้นแผ่วเบาเจ้าอย่าร้องไห้เลยนะ เด็กโง่มือข้างหนึ่งปาดหางตาข้าดูให้ดีเสียก่อนว่าใครกันแน่ที่ร้องไห้ข้าเงยหน้ามองเขาถึงได้รู้สึกว่าสายตาพร่ามัวจึงหลับตาลงทว่าความปวดร้าวในดาวงตาก็ยังไม่จางหายฝืนลืมตาขึ้นมาหยาดน้ำก็พรั่งพรูลงเป็นสายซึ่งหลางเชิงเคาะศีรษะข้าเบาๆเจ้าร้องไห้จริงจังเช่นนี้จะให้เจ้าของเรื่องอย่างข้าทำเช่นไร ข้าเช็ดน้ำตานี่หมายความว่าเป็นกงจู่จิตใจบริสุทธิ์งดงามอารมณ์อ่อนไหวเข้าใจบ้างหรือไม่ ซึ่งหลางเชิงคลึงหน้าผากตนเองอย่างอ่อนใจเอ่ยกลั้วหัวเราะเอาแต่อ่อนไหวย่อมไม่มีทางแก้ไขปัญหาได้หากข้าเอาแต่เศร้าโศกหมดอะไรก็คงไม่มีทางสอบติดจ้วงหยวนทั้งยิ่งไม่มีทางกุมอำนาจอยู่ในราชสำนักยอมรับว่ายามนั้นข้าก็เคยคิดจะแก้แค้นข้ารู้ดีว่าข้าสามารถลอบฆ่าเจ้าขุนนางชั่วผู้นั้นได้แต่ไม่อาจอยู่ได้ยั้งไม่ให้มีขุนนางชั่วเช่นนั้นเพิ่มมาทำร้ายประชาชนมากมายข้าสามารถปลิดชีพคนชุดดำแต่ไม่อาจใช้กฎหมายลงโทษฆาตกรตัวจริงที่บงการคนชุดดำเหล่านั้น แม้ว่าน้ำเสียงของซึ่งหลางเชิงจะราบเรียบทว่าข้ากลับฟังออกถึงความน่าเกรงขามในน้ำเสียงนั้นไม่เหมือนน้ำเสียงสงบนิ่งไร้ทุกโศกของเว่ยชิงเหิงไม่เหมือนน้ำเสียงยืนกรานเด็ดเดี่ยวไม่กริ่งเกรงผู้ใดของหานเฟยทั้งยิ่งไม่คล้ายน้ำเสียงเย็นชาอ้างว้างหนักแน่นลุ่มลึกของเนี่ยหรานในดวงตาเขาไม่มีความอาฆาตแค้นไร้ความเย่อหยิ่งสิ้นความอดูลมีเพียงความมุ่งมั่นที่จะทำความปรารถนาให้เป็นจริง ภายหลังศัตรูไม่ได้ตามมาถอนหลักถอนโคนเจ้าหรือ ซึ่งหลางเชิงยิ้มไม่ว่าเรื่องอะไรพอองค์หญิงพูดออกมาก็ช่างข้าฉีกยิ้มตอนนี้ต้นกล้าเติบโตเป็นไม้ใหญ่แล้วไม้ใหญ่ฝังรากลึกใครเล่าจะกล้าแต่ต้องตุลาการแห่งศาลต้าหลี่ ดวงตาของซึ่งหลางเชิงเจืออารมณ์บางอย่างที่ข้าไม่อาจเข้าใจบางทีนี้อาจอยู่ไกลเกินคำว่าพอมากนักอะไรนะ เขายิ้มไม่มีอะไรหลังจากนั้นข้าก็หาความผิดเอาโทษขุนนางชั่วผู้นั้นแล้วเขาก็ถูกประหารในปีนั้นเลย ใช้งานหลวงแก้แค้นส่วนตัวซึ่งหลางเชิงตอบรับอย่างเป็นธรรมชาติก็ใช่น่าสิข้ากลั้นยิ้มตบไหล่เขาใต้เท้าส่งคนดีผู้เที่ยงธรรมคิดอยู่ครู่หนึ่งก็เอ่ยว่า แล้วคนที่บงการมือสังหารไปตามฆ่าพวกเจ้าเล่าเจ้าสืบพบหรือไม่ว่าเป็นใคร มือที่อยู่ใต้ฝ่ามือของข้าสั่นน้อยๆจนแทบไม่รู้สึกข้าคงไปจี้ความทรงจำอันเจ็บปวดของเขาอีกแล้วกระมังซึ่งหลางเชิงรับว่าอิ่มเสียงอึมครึมแล้วความแค้นเล่าได้แก้แค้นหรือยัง ฝ่ามือของซึ่งหลางเซิงมีเหงื่อซึมน่าจะนับว่าได้แก้แค้นแล้ว อะไรคือน่าจะแก้แค้นแล้วก็คือแก้แค้นแล้วยังไม่แก้แค้นก็คือยังไม่แก้แค้น อย่างไรจึงเรียกว่าได้แก้แค้นแล้วช่วงชิงชีวิตของอีกฝ่ายมาหรือว่าทำให้อีกฝ่ายเจ็บปวดเสียใจแต่หากเพื่อแก้แค้นข้าก็จะต้องกลายเป็นศัตรูของคนอื่นอีกหรือไม่เรื่องเช่นนี้ไม่อาจใช้ถูกผิดขาวดำมาอธิบายได้ในคำเดียวเขาลูบศีรษะข้าวันนี้ข้าตอบคำถามองค์หญิงไปตั้งมากมายตอนนี้คงเลือกไม่ตอบได้แล้วกระมัง ข้าพยักหน้ารับเบาๆรู้สึกเพียงว่ายิ่งรู้จักซึ่งหลางเชิงมากเท่าไรก็ยิ่งมองเขาไม่ออกมากเท่านั้นรถมาเลี้ยวผ่านอีกโค้งหนึ่งก็จะตรงไปถึงจวนองค์หญิงทว่าซ่งหลางเชิงบอกให้สารถีจอดรถเห็นข้าทำหน้าแปลกใจเขาจึงกล่าวว่าไม่ต้องคิดถึงเรื่องใครเป็นผู้บงการให้นักฆ่ามาสังหารข้าแล้วในเมื่อองค์หญิงแกล้งตายเพราะต้องการหาตัวคนบงการที่หมายปลิดชีพเจ้าจะแสดงละครทั้งทีก็ต้องแสดงให้สมจริงจะเดินอาจเข้าไปทางประตูหลักของจวนได้อย่างไร ข้ายิ้มเจื่อนมองเขาที่แท้แผนการที่ข้าใช้ความคิดเป็นครึ่งค่อนวันเขาไม่ต้องครุ่นคิดอะไรมากก็เดาต้นสายปลายเหตุได้หมดเขาประคองข้าลงจากรถม้าก่อนจะจูงมือข้าเดินไปพร้อมกันกลางดึกน้ำค้างลงแรงดูเหมือนเขาจะไม่วางใจจึงโอบกระชับข้าอย่างแนบแน่นเราย่างเท้าช้าๆอยู่ใต้ม่านรัติการใจข้าพลันอุ่นวาบครั้นเห็นว่าตนแต่งกายเป็นชายเอ่ยกลัวหัวเราะไม่กลัวถูกผู้อื่นสงสัยว่าเป็นพวกตัดแขนเสื้อหรือ ซึ่งหลางเซิงหัวเราะตอบรับพอเป็นพิธีมิได้เอ่ยตอบข้าเงยหน้าอาศัยแสงจันทร์มองซีกหน้าด้านข้างที่ยังมีชีวิตชีวาของเขาสีหน้าของเขาในยามนี้แกร่งกร้าวดุดันเพียงแต่ดูหดหู่เล็กน้อย เขากำลังคิดอะไรอยู่คิดถึงนางกำนัลน้อยคนนั้นหรือ ข้าถอนหายใจอันที่จริงที่ข้าร้อนใจถามเขาว่าได้แก้แค้นหรือยังมิใช่เพราะคาดหวังให้เขาใช้ชีวิตจมอยู่กับความแค้นแต่เป็นเพราะหากได้แก้แค้นแล้วนี่เลือดถูกชำระแล้วเขาก็คงจะได้ผ่อนคลายมากกว่านี้กระมัง นี่ ซึ่งหลางเชิงผินหน้ามาอะไร พัดเล่มนั้นเหตุใดเจ้าจึงวาดดวงตะวันผึ้งแล้วก็ดอกไม้เล่า ซึ่งหลางเชิงคิดอยู่ครู่หนึ่งเพราะว่าชื่อของนางเข้ากับบรรยากาศได้ดี ชื่อนางชื่ออะไร ซึ่งหลางเชิงตอบเสียงดังฟังชัดไฉมี่ไฉที่แปลว่าเก็บมี่ที่แปลว่าผึ้ง ไฉมี่เมื่อชื่อนี้ดังเข้ามาในหูข้าอย่างกระทันหันความคิดที่เดิมกระจ่างแจ้งพลันตกลงไปในห้วงน้ำวนอีกครั้งข้าเดินเซเล็กน้อยเงาร่างพร่าเลือนของใครบางคนและน้ำเสียงอ่อนหวานเสนาะหูพลันวาบเข้ามาในสมองอย่างรวดเร็ว บ่าวไฉมี่หลังจากเรียนรู้มารยาทในวังแล้วก็ติดตามหมัวมัวของตำหนักจงช่วยประสบการณ์น้อยนิด พระเมตตายิ่งใหญ่ขององค์หญิงไฉมีไม่มีวันลืมเลือนบ่าวยินดีติดตามรับใช้องค์หญิงไปตลอดชีวิต องค์หญิงจะไม่ให้บ่าวเป็นกังวลได้อย่างไรรับสั่งว่าจะเสด็จกลับมาก่อนยามกุลเมื่อครู่นี้เกือบถูกจับได้แล้ว นับจากวันนี้ไปขอเพียงเป็นเรื่องขององค์หญิงต่อให้บุกน้ำลุยไฟไฉมี่ก็ยินดีทำโดยไม่ลังเล องค์หญิง ซึ่งหลางเชิงเห็นข้าใจลอยจึงกระตุกมือที่กุมมือข้าคิดอะไรอยู่ ข้าเหม่อมองเขาราวกับคนที่เพิ่งถูกปลุกให้ตื่นจากห้วงฝันอยากบอกเขาว่าไฉมี่มิใช่นางกำนัลของท่านพี่ไทจือแต่เป็นนางกำนัลของข้าเอง แต่ครั้นคิดอีกทียามเด็กข้าก็ตามติดท่านพี่ไทจือประหนึ่งเงาตามตัวหากราชบุตรเคยจะเข้าใจผิดก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้พูดมากไปรังแต่จะเพิ่มความเสียใจให้เขาข้าจึงคลี่ยิ้มเอ่ยว่าไม่มีอะไรข้ากำลังคิดว่าในเมื่อข้าแกล้งตายเพื่อล่อให้คนบงการเผยตัวเรือลำนั้นใช่เรือทัศนะลำนั้นจมไปแล้วพวกมือสังหารก็ตายไม่เหลือเนี่ยหลานโชคดีรอดชีวิตมาได้แต่ตอนนั้นบนเรือยังมีอีกคนหนึ่งทุกคนล้วนเห็นกับตาว่านางอยู่บนเรือด้วย ซึ่งหลางเชิงดึงมือข้าให้เดินเข้าไปในตรอกที่ทะลุไปหลังจวนเอ่ยเสียงหนักความหมายขององค์หญิงคือฝ่ายเนี่ยหรานอาจพูดได้ว่าเขาว่ายน้ำเก่งทั้งยัดงอมีวิชายุทธสูงล้ำแต่หากขนาดฟังหย่าเฉินก็ยังถูกช่วยเอาไว้ได้คนอื่นย่อมสงสัยว่าเรื่องที่องค์หญิงเชียงถี่จมน้ำไปพร้อมกับเรืออาจไม่เป็นความจริง ข้าเอามือผลักประตูด้านข้างให้เปิดออกก่อนจะหันมาถอนหายใจกับเขาเวลานี้นางยังพักรักษาตัวอยู่ในจวนกล่าวจบก็เห็นซึ่งหลางเชิงขมวดคิ้วมุ่นข้ามองตามสายตาเขาไปจึงเห็นคนผู้หนึ่งสวมเสื้อคลุมยืนรับลมอยู่ในสวนเส้นผมปลิวสยายไม่ใช่ฟังหย่าเฉินแล้วจะเป็นใครแต่เมื่อเห็นว่าผ้าพันแผลที่แขนนางมีเลือดซึมข้าจึงกระแอมเบาๆดึกดื่นค่อนคืนใหญ่เจ้าจึงไม่พักผ่อนให้ดีๆฟังหย่าเฉินหันมามองเราด้วยสีหน้าไร้อารมณ์ถามว่าหานเฟยละเพคะ ข้าอึ้งงันหันมองรอบด้านเมื่อเห็นว่าไม่มีใครจึงกล่าวว่าเขาไปแล้วเขาไม่เป็นไรเจ้าไม่ต้องกังวลนางไร้ปฏิกิริยาตอบสนองใดๆเอาแต่จ้องข้าตาไม่กระพริบข้าแอบใช้ ข้อศอกสะกิดราชบุตรเขยเบาๆบอกเป็นในให้เขาช่วยพูดซึ่งหลางเชิงมุ่นคิ้วมองนางถามว่าฟังอย่าเฉินเหตุใดเจ้าจึงกลายเป็นผู้หญิง ข้า ฟังอย่าเฉิน รอจนข้าดึงฟังอย่าเฉินกลับเข้ามาในห้องและเล่าเรื่องทั้งหมดให้นางฟังอย่างละเอียด นางก็เริ่มเก็บสัมภาระทันทีข้าถอนหายใจเจ้าจะไปหาเขาจริงๆหรือหนทางเบื้องหน้าไม่รู้ว่าดีหรือร้าย ใครก็คาดการไม่ได้ว่าชั่วขณะต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นฟังอย่าเฉินมองข้าองค์หญิงพระองค์ยังทรงจำที่รับสั่งกับหม่อมฉันตอนอยู่บนเรือทัศนาจรวันนั้นได้หรือไม่เพคะ ข้าพยักหน้ารับอย่างจำใจ ฟังหย่าเฉินยิ้มบางๆสะพายสัมภาระขึ้นบ่าเช่นนั้นก็ปล่อยให้ทุกคนเข้าใจว่าหม่อมฉันตายอยู่ในเรือลำนั้นนับแต่นี้ใต้หล้านี้ไม่มีฟังหย่าเฉินแห่งสกุลฟังอีกต่อไปแล้วสำหรับหม่อมฉันไหนเลยจะมิใช่การปลดแอกอย่างหนึ่ง นางเปลี่ยนชุดแต่งกายเป็นชายอย่างคล่องแคล่วก่อนจะหันมากุมมือคารวะข้าและซึ่งหลางเชิงแล้วจากไปทันทีโดยไม่พูดพร่ำทำเพลงคงกลัวว่าจะถ่วงเวลาล่าช้าจนตามหานเฟยของนางไปไม่ทัน ซึ่งหลางเชิงยืนเงียบอยู่ข้างกายข้าตลอดเวลาข้าหลุบตาลงที่ข้าจงใจพูดกับนางมากมายขนาดนั้นก็เพื่อหลอกล่อให้นางงอไปหาหานเฟยข้ามีความเห็นแก่ตัวของตนเองหวังเพียงว่าพวกเขาจะตามหากันเจออย่าให้หานเฟยต้องประสบเรื่องร้ายใดๆพวกเขาจะได้ใช้ชีวิตด้วยกันอย่างสงบสุขไปจนแก่เฒ่า ซึ่งหลางเชิง อ้อ ข้าใช้ความยุติธรรมของบ้านเมืองเป็นข้ออ้างให้นางระวังความแค้นอ้างเหตุผลให้เห็นค่าของคนที่อยู่ตรงหน้าเพื่อให้นางได้ครองรักกับหานเฟยดูแล้วเหมือนเข้าอกเข้าใจนางเป็นอย่างดีทว่าแท้จริงแล้วก็เป็นเพียงคำพูดสวยหรูเพื่อโจมตีจิตใจอีกฝ่ายเท่านั้น ซึ่งหลางเชิงอ้ออีกครั้ง